เคล็ดลับ 3 ข้อสู่ชีวิตสงบสุข เรียนรู้จากรัตโถปมสูตร อิ่มบุญสุขใจโดยไม่ต้องเสียสตังค์สักแดง เพียงแค่ฝึกฝนตนเองตามรอยของพระพุทธองค์ ฝึกสติกายใจเบิกบานไปกับคำสอนของพระพุทธองค์ อยากรู้เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ตามมาครับ อ่านให้ฟัง ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรม3ประการ มีสุขสมนัตมากอยู่ในปัจจุบัน และย่อมปรารภเหตุเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ธรรม3ประการนั้นมีอะไรบ้าง กล่าวคือ 1. ภิกษุคุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย 2. รู้ประมาณในการบริโภคอาหาร 3. ประกอบความเพียรเครื่องตื่นอยู่เนืองๆ ภิกษุชื่อว่าคุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลายเป็นอย่างไร กล่าวคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้เห็นรูปทางตาแล้วไม่รวบถือ ไม่แยกถือ ปฏิบัติเพื่อความสำรวมจักขุนทรีย์ซึ่งเมื่อไม่สำรวมแล้ว ก็จะพึงเป็นเหตุให้ถูกธรรมที่เป็นบาปอกุศล คืออภิชฌาและโทมนัสครอบงำได้ จึงรักษาจักขุนทรีย์ถึงความสำรวมในจักขุนทรีย์ กล่าวโดยย่อ ภิกษุฟังเสียงทางหู ดมกลิ่นทางจมูก ลิ้มรสทางลิ้น ถูกต้องโผฏฐัพพะทางกาย รู้แจ้งธรรมอารมณ์ทางใจแล้ว ไม่รวบถือ ไม่แยกถือ ปฏิบัติเพื่อความสำรวมมนินทรีย์ ซึ่งเมื่อไม่สำรวมแล้ว ก็จะพึงเป็นเหตุให้ถูกธรรมที่เป็นบาปอกุศล คืออภิชฌาและโทมนัสครอบงำได้ จึงสำรวมมนินทรีย์ ถึงความสำรวมในมนินทรีย์ เปรียบเหมือนนายสารถีฝึกม้าผู้ฉลาด เป็นอาจารย์ฝึกม้าขึ้นสู่รถม้าซึ่งมีประตัก เตรียมพร้อมไว้แล้ว ดึงเชือกด้วยมือซ้าย ถือประตักด้วยมือขวา ขับรถไปข้างหน้าก็ได้ ถอยหลังก็ได้ ในถนนใหญ่สี่แยกซึ่งมีพื้นเรียบเสมอตามต้องการแม้ฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกัน ย่อมศึกษาเพื่อรักษา ย่อมศึกษาเพื่อความสำรวม ย่อมศึกษาเพื่อฝึกฝน ย่อมศึกษาเพื่อระงับอินทรีย์6ประการนี้ ภิกษุชื่อว่าคุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลายเป็นอย่างนี้แล ภิกษุชื่อว่ารู้ประมาณในการบริโภคอาหารเป็นอย่างไร กล่าวคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ พิจารณาโดยแยบคายแล้ว ฉันอาหารไม่ใช่เพื่อเล่น ไม่ใช่เพื่อมัวเมา ไม่ใช่เพื่อประดับ ไม่ใช่เพื่อตกแต่ง แต่เพียงเพื่อความดำรงอยู่ได้แห่งกายนี้ เพื่อให้กายนี้เป็นไปได้ เพื่อกำจัดความเบียดเบียน เพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์ ด้วยความคิดเห็นอย่างนี้ว่า เราจะกำจัดเวทนาเก่า และจะไม่ให้เวทนาใหม่เกิดขึ้น ความดำเนินไปแห่งกาย ความไม่มีโทษ และความอยู่ผาสุกจะมีแก่เรา เปรียบเหมือนบุรุษพึงทาแผลก็เพียงเพื่อต้องการให้หาย หรือบุรุษพึงหยอดเพลารถก็เพียงเพื่อต้องการขนสิ่งของไปได้แม้ฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกัน พิจารณาโดยแยบคายแล้วฉันอาหารไม่ใช่เพื่อเล่นไม่ใช่เพื่อมัวเมาไม่ใช่เพื่อประดับไม่ใช่เพื่อตกแต่งแต่เพียงเพื่อความดำรงอยู่ได้แห่งกายนี้เพื่อให้กายนี้เป็นไปได้เพื่อกำจัดความเบียดเบียนเพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์โดยคิดเห็นว่าเราจะกำจัดเวทนาเก่าและจะไม่ให้เวทนาใหม่เกิดขึ้น ความดำเนินไปแห่งกายความไม่มีโทษและความอยู่ผาสุกจะมีแก่เรา ภิกษุชื่อว่ารู้ประมาณในการบริโภคอาหารเป็นอย่างนี้แล ภิกษุชื่อว่าประกอบความเพียรเป็นเครื่องตื่นอยู่เนืองๆเป็นอย่างไร กล่าวคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ชำระจิตให้บริสุทธิ์จากธรรมทั้งหลายที่เป็นเครื่องขัดขวางด้วยการจงกรมด้วยการนั่งตลอดวันชำระจิตให้บริสุทธิ์จากธรรมทั้งหลายที่เป็นเครื่องขัดขวางด้วยการจงกรมด้วยการนั่งตลอดปฐมยามแห่งราตรีนอนดุจราชสีห์โดยข้างเบื้องขวา ซ้อนเท้าเหลื่อมเท้า มีสติสัมปชัญญะหมายใจว่าจะลุกขึ้นตลอดมัชฌิมยามแห่งราตรีลุกขึ้นชำระจิตให้บริสุทธิ์จากธรรมทั้งหลายที่เป็นเครื่องขัดขวางด้วยการจงกรมด้วยการนั่งตลอดปัจฉิมยามแห่งราตรี ภิกษุชื่อว่าประกอบความเพียรเครื่องตื่นอยู่เนืองๆเป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการนี้แลชื่อว่ามีสุขสมนัตมากอยู่ในปัจจุบันและชื่อว่าปรารภเหตุแห่งความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย รวมความว่าละโถปมสูตรนี้กล่าวถึงการปฏิบัติธรรมสามประการที่นำไปสู่ความสุขและการบรรลุธรรมกล่าวคือ 1. การคุ้มครองทวารอินทรีย์6ประการ 2. การบริโภคอาหารอย่างมีสติ และ 3. การฝึกฝนความเพียรผู้ที่ปฏิบัติธรรมสามประการนี้ย่อมมีสุขและสมนัตอยู่ในปัจจุบัน และเป็นเหตุให้บรรลุความสิ้นไปแห่งอาสวะ พระพุทธองค์ใช้ภาพเปรียบเทียบกับนายสารถีผู้ชำนาญในการควบคุมม้า เพื่อแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการฝึกฝนตนเองโดยการควบคุมอินทรีย์การบริโภคอาหารอย่างมีสติและการฝึกฝนความเพียรเปรียบเสมือนการควบคุมม้าเพื่อเดินทางอย่างปลอดภัย พระสูตรนี้แสดงให้เห็นถึงแนวทางการปฏิบัติเพื่อบรรลุธรรมผ่านการใช้ภาษาที่เรียบง่ายและภาพเปรียบเทียบที่เข้าใจง่าย ทำให้พุทธสาวกอย่างเราเข้าใจถึงวิธีการปฏิบัติตนเพื่อบรรลุความสุขและความหลุดพ้น สุดท้ายนี้ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่คุณผู้ฟังทุกท่านพบกันใหม่ในคลิปหน้าเมื่อเหตุและปัจจัยเหมาะสมขอบคุณครับ